หนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นที่สุดคนหนึ่งในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา นอกเหนือจากซูเปอร์สตาร์อย่างโมซาลาห์ เจมี่วาร์ดี้ที่นำเป็นดาวซัลโวของลีกแล้ว ก็มีหนึ่งแข้งที่ประกาศศักดาสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นดาวยิงเบอร์ต้นๆของลีก นั่นคือมิคาเอล อันโตนิโอ ดาวยิงจอมถึกของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ไม่นานชื่อของมิคาเอล อันโตนิโอ แทบจะไม่ได้อยู่ในสายตาของทั้งแฟนบอลทีมตัวเอง รวมถึงแฟนบอลทีมคู่แข่งเลย แต่แข้งรายนี้ก็ใช้เวลาทุกวินาทีที่ได้รับโอกาสพัฒนาตัวเอง ทุ่มเทเต็มที่จนกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าของเวทียุโรปที่สโมสรไหนก็จะประมาทไม่ได้เด็ดขาดคลิปนี้ เพลย์เมกเกอร์ จะขอพาแฟนบอลทุกท่านไปทำความรู้จักกับดาวยิงรายนี้กันให้มากขึ้นกว่าเดิม ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน เส้นทางลูกหนังกว่าจะถึงจุดนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปติดตามกัน มิคาเอล เกรกอรี อันโตนิโอ ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขามีคุณพ่อและคุณแม่เป็นคนจาไมกา แต่ย้ายถิ่นฐานมาใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษ ทำให้ลูกชายของเขาเกิดและเติบโตในประเทศอังกฤษ และสามารถเลือกเล่นทีมชาติได้สองทาง นั่นคือทีมชาติจาไมกา บ้านเกิดของพ่อและแม่ตัวเอง รวมถึงทีมชาติอังกฤษ สถานที่ที่ตัวเขาเกิดและเติบโตขึ้นมาจุดเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังของแข้งรายนี้ต่างจากบรรดานักเตะทั่วๆไปที่มักจะเริ่มต้นจากการเข้าสู่ทีมอะคาเดมี่ตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆ แต่กับแข้งรายนี้กว่าที่เขาจะได้เริ่มต้นเข้าสู่ระบบเยาวชนก็ปาไปในวัย สิบสอง ปีเข้าไปแล้วย้อนไปในปี สองพันสอง เด็กน้อยผิวสีรายนี้เตะฟุตบอลกับเพื่อนๆตามประสา จนกระทั่งลีลาความสามารถรวมถึงความแข็งแกร่งของเขาก็ไปเตะตาทีมแมวมองของสโมสรทูติ้งแอนด์มิดแชมยูไนเต็ดทีมกึ่งอาชีพที่โลดแล่นอยู่นอกลีกของประเทศอังกฤษดึงตัวไปร่วมทีม การได้มีต้นสังกัดแม้จะเป็นทีมที่อยู่นอกลีก แต่มันก็ทำให้เขารู้จักแนวทางการพัฒนาตัวเองที่ถูกต้อง วันเวลาผ่านไปกว่า ห้า ปีเขาพัฒนายกระดับฝีเท้าของตัวเองขึ้นมาอย่างยอดเยี่ยม แถมยังเป็นนักเตะที่มีทั้งความเร็ว และสภาพร่างกายที่แข็งแกร่ง หากเทียบกับเพื่อนร่วมรุ่นคนอื่นๆ ทำให้เขาถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด โดยในช่วงแรกเขาลงสนามในหลากหลายตำแหน่ง ตั้งแต่แบ็คขวายันกองหน้า ถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ ก่อนที่จะมาเอาดีในตำแหน่งศูนย์หน้าเต็มตัวผลงานของเขากับการเล่นในทีมชุดใหญ่ถือว่าโดดเด่นมากๆ กับการซัดไปถึง สามสิบสาม ประตู จากการลงเล่น สี่สิบห้า นัด จนไปเข้าหูสโมสรเรดดิ้ง ทีมดังในลีกอังกฤษเซ็นสัญญาคว้าตัวไปร่วมทีมในปี สองพันแปด แต่ในช่วงแรกเขายังคงเล่นให้ทีมเดิมของตัวเองอย่าง ทูติ้ง แอนด์ มิดแชม ยูไนเต็ด ต่อไปด้วยสัญญายืมตัว จากนั้นเขาก็ยังไม่สามารถเบียดขึ้นไปเป็นกำลังหลักของเรดดิ้งได้ ทำให้ต้องถูกปล่อยออกไปเก็บประสบการณ์ในฐานะสัญญายืมตัวอยู่บ่อยครั้ง ปี สอง องพันเก้า เจ้าตัวโยกไปเล่นให้กับเชลเทนแฮม จากนั้นในฤดูกาลต่อมาเขาก็ถูกส่งต่อไปให้กับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันตามด้วยโคเชสเตอร์และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซึ่งที่แห่งนี้เขาได้รับการเซ็นสัญญามาร่วมทีมแบบถาวร ก่อนจะลงสนามไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด นัด ซัดไป สิบเจ็ด ประตู ถัดมาเจ้าตัวต้องย้ายสังกัดอีกครั้ง คราวนี้เป็นทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่คว้าตัวไปร่วมทีมในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งการย้ายมาอยู่กับทัพเจ้าป่า ยิ่งทำให้ฝีเท้าของเขาเจิดจรัสขึ้นมามากกว่าเดิม ด้วยการลงสนามไป ห้าสิบ นัด ยิงได้ สิบหก ประตูด้วยผลงานดังกล่าวส่งผลให้สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดตัดสินใจควักเงิน เจ็ด ล้านปอนด์ประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท กระชากตัวเขาเข้ามาร่วมทีมในปี สองพันสิบห้า ซึ่งนับเป็นการก้าวขึ้นไปเล่นบนเวทีลีกสูงสุดของอังกฤษเป็นครั้งแรกในชีวิต ซึ่งแน่นอนว่าด้วยเงินค่าตัวจำนวนดังกล่าวทำให้แฟนบอลหลายคนของทีมตั้งคำถามไปต่างๆนานาว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าหรือไม่สุดท้ายมิคาเอล อันโตนิโอ ก็จัดการตอบคำถามทั้งหมดที่เคยเป็นข้อครหากับเขาภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว เพราะเพียงแค่ซีซั่นแรกกับเวสต์แฮม เขาซัดให้ทีมไปถึง แปด ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบหก นัด แถมในจำนวนประตูเหล่านั้นยังเป็นการยิงใส่ทีมแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และเอฟเวอร์ตัน ต่างก็โดนแข้งรายนี้กระซวกตาข่ายมาหมดแล้ววันเวลาผ่านไป อันโตนิโอทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นนักเตะที่ขึ้นแท่นตำนานของสโมสรอย่างแท้จริง เขายิงประตูอย่างต่อเนื่อง และเดินหน้าทำลายสถิติของเปาโลดิคานิโอ หัวหอกระดับตำนานของทีมที่เคยฝากผลงานเอาไว้กับการซัดไป สี่สิบเจ็ด ประตู ในสีเสื้อของทัพขุนค้อนไปเป็นที่เรียบร้อย และยังคงเล่นด้วยความมั่นใจอย่างต่อเนื่องจากนักเตะโนเนมที่ถูกซื้อเข้ามาพร้อมกับคำถามที่ตามมามากมาย ถึงตอนนี้เขาสามารถลบข้อครหาต่างๆให้หมดไปแบบไร้ความกังวล และเปลี่ยนคำถามเหล่านั้นเป็นการเข้าไปนั่งอยู่ในใจแฟนบอลเวสต์แฮมยูไนเต็ดแบบไม่ต้องสงสัย หากแฟนๆลูกหนังทุกท่านชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย หรือกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปเรื่องราวดีๆในโลกลูกหนังแบบนี้กับพวกเรา เพลย์เมกเกอร์ สร้างเรื่องปั้นเกม